สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับก็ยังมีฟุตบอลลีกให้ฟาดแข้งกันเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนลาลิกาสเปนครับกรานาดาจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสกรานาดามี3แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลาสปามัสมา 0-1 นะครับตัวหลักอันโตนิโอปูเอตัสออสการ์มาเลนโดกองหน้าเป็นลูคัสโบเย่กับเมโดอูซูนี่กองหน้าแอลเบเนียครับในขณะที่เบติสมี8แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคาดิสมา 1-1 นะครับนาบิลเฟกียังเจ็บลงไม่ได้แกนหลักก็โยเซ่เปเรสอิสโก้ข้างหน้าเป็นโรดี้กับวิลเลียนโคเซ่นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเบติสเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือนบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองเบติสบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยคู่นี้เนี่ยผมมองว่าเบติสเองจะว่าไปผลงานช่วงหลังดูดีกว่ากรานาดานะครับกรานาดาเป็นทีมที่เล่นมา6นัดแพ้ถึง5นัดครับดูแล้วเบติสมีตัวตัดสินเกมมากกว่านะครับวัดใจเบติสครับมีโอกาสจะบุกไปเบียดชนะเก็บ3แต้มเชียร์เบติสนะครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันครับไปดูเซลตาบีโก้จะเปิดบ้านเจอกับอาราเบสเซลตามี4แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บาร์เซโลนามา 2-3 ตัวหลักๆก็ชนตองบัมบ้าลูก้าเดลาโตเร่นะครับกองหน้าเป็นยาโกอัสปาร์กับยอเกนลาเซนในขณะที่อาราเบสมี6แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบินเบามา 0-3 นะครับแกนหลักเป็นลุยส์ริโอคามีจอห์นกุยดิลี่ยานิสฮาจีกับกิเก้กาเซียนะครับคู่นี้เจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเซลตาชนะไปกลับและไม่น่าเชื่อนะครับย้อนกลับไปดู head to head ครับ5นัดหลังสุดเซลตาชนะทุกเกมนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองเซลตาเป็นก่อแม้ว่าแต้มจะน้อยกว่าอันดับต่ำกว่าครับแต่ว่า head to head ชัดเจนว่าเซลตามีโอกาสสูงจะคืนฟอร์มในคืนนี้นะครับวัดใจเซลตาบีโก้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับ ปิดท้ายที่เวลา 01:45 ไปที่เกาโชเซดาอิตาลีครับเจนัวจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าเจนัวมี4แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เลเช่มา 0-1 นะครับสภาพทีมไม่มีอารอนมาตินประกันหลังที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็เควินสตอตแมนคุมตรงกลางแนวรุกมีมิรานบาเดลเซฟานโนซาเบลี่กองหน้าเป็นอัลเบิร์ตกุดมุนซันนะครับในขณะที่โรม่าของโจเซ่มูรินโญ่มี5แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโตริโนมา 1-1 นะครับทามี่อับราฮัม เรนาโตซานเชสพวกนี้ลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็เลนโดปาเลเดสแบรนด์คริสตันเด้นะครับแนวรุกก็ปาโลดีบาล่าเซฟานเอลชาราวีหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูนะครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป2ฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าโรม่าเปิดบ้านเสมอ 0-0 แต่ว่าเกมเยือนโรม่าบุกชนะ 2-0 นะครับก่อนเกมเขาก็ยังมองโรม่าบุกมาเป็นต่อแน่ โรม่าฤดูกาลนี้ของมูรินโญ่ออกสตาร์ทแย่นะครับ 5 นัดชนะแค่เกมเดียวแต่ว่าตัวยังอยู่ครบนะครับคือผมมองว่าเกมแบบนี้จะเป็นเกมที่โรม่าจะทำได้ดีในเกมเยือนครับจะบุกไปเบียดชนะเจนัวได้ครับคู่นี้เชียร์โรม่านะครับสรุป 3 คู่ชอบไปที่เรอัลเบติสเซลตาบิโกและโรม่าครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยก77แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ